เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่อง PUN NOI 100%นะครับอ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่เว็บ SuperSlot เย้ เป็นเว็บที่มีหลายค่ายเกมให้เลือกเล่นมากมายเลย ส่วนวันนี้ผมมีอะไรดีๆมานำเสนอด้วยแหละอ่านี่เลยครับผมเป็นสูตรสล็อตนะครับ เป็นการนับเปอร์เซ็นต์ของแต่ละเกมอ่าเป็นเปอร์เซ็นต์การแตกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองที่ไลท์สองสองแล้วกัน อ่ามาดูกันเลยว่า เกมไหนเปอร์เซ็นต์แตกเยอะมาก นี่เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมว่าจะลองเล่นนี่ Panther โอ้ Panther ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หว่าเออ มาดูเกมอื่นดูซิเปอร์เซ็นต์เยอะไหม อืมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่นะครับ แต่ผมจะมาเล่น Panther มาเลือกเกมดู Panther Panther อยู่ที่ไลท์สองสองเข้ามาแล้วก็หา Panther Panther อยู่ไหน Panther Panther อ่ะเจอแล้วครับ Panther นะครับ ไอเสือดำของเรานั่นเอง มาแล้วมาแล้ว อ่า หนึ่งต่อร้อยนะครับ ก็คือ เงินในเกมนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแต่ว่าเงินที่เราเบ็ดลงไปมันจะอยู่ที่สิบบาท ไปเลยดอกแรกมาแล้วครับผม ผมจะเบ็ดทีละน้อยๆนะ มาดูกันครับว่ากดน้อยๆจะได้หรือเปล่า เริ่มแรกก็ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งเสียเซลล์อย่าเพิ่งหัวร้อนนะครับ มาดูกันครับว่าสูตรนี้จะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่ ต้องมาลองดูนะครับผม อันนี้คือผมจะมาเทสให้ดูก่อน อ่า ไปเลย ไปเรื่อยๆครับ มาแล้ว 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 ผมว่าต้องมาแล้ว จังหวะนี้ต้องมาแล้ว ดอกนี้แหละ อืม ดอกนี้แหละครับ เอ้ย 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 มา ดอกนี้แหละ ต้องมา อืม สูตรจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับผม มาแล้ว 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 ไป ต้องมา ต้องมา นั่นไง มาแล้วครับ มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้วครับผม ดอกนี้แหละ ขออีก ดอกนี้ หืมมา มา อีมา เฮ้ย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 มาแล้วครับมาแล้วมาจริงๆครับผมมาจริงๆไม่ได้มาเล่นๆครับผม เออ free spin ไปสิครับผม อ่าผมเอาหกแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวเลขยิ่งน้อยนะครับโอกาสแตกยิ่งเยอะครับผม ไป ดอกที่หนึ่งเอาดอกที่หนึ่งก็มาแล้วครับผมอย่างนี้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 มัน big win ครับผมมาดูกันครับว่าจะได้เท่าไร จะได้เท่าไร มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไหลมาเทมาไหลมาเทมาคว่ำเลยก็ดีครับผม คว่ำมาเลยคว่ำมาเลย มามาอีกไหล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 มา อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ หรือว่ายอดอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดนั่นเอง มาไปอีก ยังเหลืออีกสาม มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ อืม อ่า ไปต่อ ไปต่อครับผมยังไม่หยุดครับผมยังไม่หยุดเออไปเลยไปเลย สูตรนี้ถือว่าใช้ได้นะครับผมมาลองเล่นกันดูใครไม่เชื่อก็ลองเล่นดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่า นะ ส่วนเว็บ SuperSlot นี้ก็ ผมว่าแตกง่ายนะผมว่าแตกง่ายนะหลายๆเกมแตกง่ายนะเออ แล้วมาบวกกับสูตรอีก ผมบอกเลย โคตรแจ่มอะครับโคตรแจ่มอะครับ มาขออีกสักดอกเถอะ มาสักทีเถอะมาสักทีเถอะขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง ขออีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมเพิ่มเบ็ดไปแล้วนะครับผมเพิ่มมาที่หนึ่งร้อยนะครับหรือว่าสิบบาทนั่นเอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันต้องเหมือนเมื่อกี้แน่เลย ไปอีกครับไปอีกครับผม ไปอีกครับขออีกครั้งขออีกครั้งเถอะเพื่อน เพื่อนเอ๋ยข้าขอละเพื่อน ไปครับ อย่าเพิ่งหยุดครับผมอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดนะครับ อย่าเพิ่งหยุด ไอ้ นั่นไงเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ผมว่าดอกนี้มาแน่ผมว่าดอกนี้มาแน่ อือ ดอกนี้ดอกนี้ หืมเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับ อ่ามา มาแล้วครับเริ่มไหลมาแล้วเริ่มไหลมาแล้วเห็นไหมเออสูตรมันใช้ได้จริงครับผม บอกเลยว่าของจริงครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับกดทีแตกทีครับกดทีมาทีนั่นไงมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มาเลยครับมาเลยมารัวๆมาเลยรัวๆมารัวๆมารัวๆครับมารัวๆอ่า ใครที่สนใจสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็คงจะพอแค่นี้แหละ ได้ละวันนี้ ถือว่าได้กำไรละ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่อง PUN NOI 100%นะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ